อยากจะนำเรียนครับว่า ในเรื่องของการฉีดวัคซีนในกลุ่มที่สูงอายุนะครับอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับในภาพนี้จะเป็นเส้นกราฟที่ ภาพรวมของประเทศไทยนะครับเส้นสีส้มนะครับเส้นสีส้มเปอร์เซ็นต์การฉีดวัคซีนนะครับในกลุ่ม หกสิบ ปีขึ้นไปจะเห็นว่าก็ค่อยไต่ระดับนะครับในแกนนอนก็จะเป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ เส้นสีส้มเนี่ยจาก ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับค่อยไต่ระดับขึ้นมานะครับประมาณสัปดาห์ที่ สามสิบ มาอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ มาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความก้าวหน้าในการฉีดวัคซีนในภาพรวมของประเทศสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับซึ่ง เราติดตามตรงนี้เพราะจะเอามาเปรียบเทียบกับ เส้นกราฟ ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับเส้นสีน้ำเงินนี่คือเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตนะครับของผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิดนะครับในกลุ่มอายุ หกสิบ ปีนะครับซึ่งภาษาทางวิชาการเรียกว่าอัตราป่วยตายนะครับในคนที่สูงอายุ หกสิบ ปีป่วยแล้วเนี่ยเสียชีวิตคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับตัวหารคือผู้ป่วยในกลุ่มอายุเดียวกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ก็เป็นจุดสูงสุดนะครับ ที่อัตราการเสียชีวิตของผู้สูงอายุที่ติดเชื้อเนี่ยนะครับสูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับเกือบเกือบยี่สิบ หรือประมาณ หนึ่งในห้า เกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในห้า นะครับแล้วพอการครอบคลุมการฉีดวัคซีนดีขึ้นเรื่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับ ก็ แนวโน้มอัตราการเสียชีวิตหรืออัตราป่วยตายตรงนี้ค่อยๆลดลงมาจะเห็นว่า สัปดาห์ที่ สามสิบ ลดลงมาชัดเจนประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับเหลืออยู่ เก้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทำเป็นเส้นประนะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับ เวลาที่วิเคราะห์ข้อมูลนะครับในกรณีนี้เนี่ย เวลาที่ผู้เสียชีวิตรายงานเข้ามาเราจะไม่ได้คิดตามสัปดาห์ที่รายงานการเสียชีวิตนะครับจะย้อนไปดูว่าสัปดาห์ที่วินิจฉัยที่พบการติดเชื้อคือเมื่อไหร่นะครับต้องเอาไปนับที่สัปดาห์นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ อาจจะมีข้อมูลค่อยๆมาเติมเข้ามาในอนาคตนะครับเพราะว่าผู้ป่วยแต่ละคนในเรื่องของการรักษาจะใช้เวลาสั้นยาวแตกต่างกันนะครับถ้าหากว่าตัวเลขมาเติมค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับก็จะทำให้เห็นแนวโน้มที่ชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามครับในส่วนที่ข้อมูลค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วตัวเลขนิ่งแล้วไม่ขยับเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะครับเห็นการลดลงนะครับเส้นสีน้ำเงินการเสียชีวิต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเป็น เก้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันครับสีส้มออกเหลืองนะครับเส้นสีเหลืองนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ของการป่วยหนักนะครับมีปอดอักเสบก็จะเห็นทิศทางแนวโน้มแบบเดียวกันครับกับเส้นสีน้ำเงินนะครับก็เป็นการบ่งบอกว่าวัคซีนที่ฉีดครอบคลุมมากขึ้นทำให้เปอร์เซ็นต์การฉีดเสียชีวิตในภาพรวมลดลงนะครับสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เมื่อเห็นภาพรวมอย่างนี้เรามาลองดูแยกย่อยรายพื้นที่กันสักนิดหนึ่งครับ ภาพนี้คือกรุงเทพมหานครนะครับเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเช่นเดิมนะครับ ก็เส้นสีน้ำเงินจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่เรามีการเร่งรัดในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมในผู้สูงอายุอย่างสูงนะครับ ไต่อันดับขึ้นอย่างรวดเร็วจากสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง เนี่ยประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณสัปดาห์ที่ สามสิบ เนี่ยขึ้นไปถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ เนี่ยได้ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเส้น การฉีดวัคซีนที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วการลดลงของการเสียชีวิตเป็นยังไงบ้างนะครับจะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับจุดที่ผมวงเอาไว้สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วมาถึงสัปดาห์ที่ สามสิบ ลดมาเป็น สิบสองจุดเก้า หรือประมาณคร่าวๆ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลดลงมาเกือบครึ่งเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่า น่าจะเป็นผลที่ส่วนหนึ่งส่วนที่เกิดจากการฉีดวัคซีนที่ครอบคลุมนั่นเองนะครับแล้วก็แนวโน้มสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์การป่วยหนักก็มีทิศทางอย่างเดียวกันนะครับ ในภาพถัดไปครับคราวนี้ไปดูจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเปอร์เซ็นต์ของสีส้มที่เป็นการฉีดวัคซีนอาจจะไม่ได้สูงปรูดปราดเหมือนกับของในกรุงเทพมหานครนะครับไต่ระดับนะครับขึ้นไปสูงสุดปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ การเสียชีวิตเส้นสีน้ำเงินนะครับเคยสูงสุดนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆตามลำดับนะครับมาถึงสัปดาห์ที่ สามสิบ ลดลงมาเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ในเรื่องของการป่วยหนักก็เช่นกันนะครับก็มีแนวโน้มที่ลดลงนะครับ ครับ ในภาพถัดไปนี่คือจังหวัดควบคุมสูงสุดเข้มงวดนะครับ สิบเก้า จังหวัดนะครับก็จะเห็นนะครับเส้นสีส้มก็ขึ้นสูงคล้ายๆกับเขต จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ไต่จากประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม ขึ้นไปเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ สีน้ำเงินนะครับเคยสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การเสียชีวิตนะครับในกลุ่มนี้นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ลดระดับลงมานะครับมาถึงสัปดาห์ที่ สามสิบ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแนวโน้มเป็นอย่างเดียวกัน นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของการป่วยหนักก็เช่นกันครับลดจาก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลงมาอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นะครับ ส่วนนี้ครับ เป็นของจังหวัดอื่นๆที่นอกเหนือจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับเปอร์เซ็นต์การฉีดวัคซีนนะครับสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ อยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราก็เห็นครับว่าแนวโน้มในส่วนของเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตเส้นสีน้ำเงิน เมื่อสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก นะครับอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงมาเป็นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อสัปดาห์ที่ สามสิบ นะครับส่วนการป่วยหนักเนี่ยเคยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ลดลงมาอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขออภัยครับประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็มีแกว่งตัวอยู่บ้างนะครับแต่ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราเห็นภาพย่อยๆรายพื้นที่เฉพาะกลุ่มอายุเรียบร้อยนะครับก็จะมีคำถามครับว่าเอ๊ะ แล้วอย่างนี้ทำไมภาพรวมตัวเลขยังไม่ลดนะครับต้องเรียนว่า ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเนี่ยมีระยะเวลาที่สั้นยาวแตกต่างกันนะครับซึ่ง คลื่นของการระบาดเราเห็นว่าแนวโน้มที่ขึ้นสูงมาจนแตะ สองหมื่น เนี่ยมันก่อนหน้านี้ สัปดาห์กว่าสองสัปดาห์ก่อนหน้านะครับเพราะฉะนั้นคนที่เริ่มรักษาส่วนนั้นนะครับก็อาจจะมีเรื่องของการรักษาหายการรักษาแล้วอาจจะมีอาการหนักและเสียชีวิตในช่วงสัปดาห์ตามมาคือไล่หลังกันมาห่างประมาณอาจจะสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ได้นะครับเพราะฉะนั้น ยอดเพดานสูงสุดของการเสียชีวิตนี่อาจจะยังคงระดับอยู่แล้วน่าจะค่อยๆลดลงหลังจากนี้นะครับครับ ครับพอพูดถึงเรื่องของวัคซีนนะครับก็จะมีคำถามจากพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยๆบอกว่า ปริมาณวัคซีน ที่เรามีเนี่ยเพียงพอไหมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพียงพอตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็ความสามารถในการฉีดวัคซีนแต่ละวันที่เห็น บางวันก็สูงมากน่าดีใจบางวันก็ดูน้อยนะครับ จะทำให้การฉีดวัคซีนถึงปลายปีเนี่ยได้ตามเป้าหมายหรือเปล่านะครับ ครับผมก็ขอนำภาพนี้มาแสดงให้ดูครับเป็นภาพที่ ผมปรับปรุงข้อมูลจากที่ทางสบคนะครับศูนย์ข้อมูลโควิดนะครับ ได้ทำภาพนี้ออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับแต่ตัวเลขมีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับก็เลยทำมาทับให้เห็นเป็นจางๆนะครับว่า ตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงธันวาคมนะครับก็จะเห็นว่าวัคซีนซิโนแวคที่ในข่าวที่บอกว่าเราหาเพิ่มเติมมา สิบสอง ล้านโดสนะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการที่จะมาฉีดวัคซีนไข้คู่กันกับแอสตรานะครับ แล้วก็ แอสตรานะครับเป็นบรรทัดถัดมานะครับที่ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและรองนายกรัฐมนตรีก็เจรจากับ ในส่วนของประธานบริหารของบริษัทแอสตราเซเนกาได้รับคำยืนยัน ที่จะส่งมอบวัคซีนให้ครบ หกสิบเอ็ด ล้านโดสในเดือนธันวาคมนะครับเมื่อต่อเนื่องไปถึงสิ้นปีนะครับภายในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นจากเดิมนะครับที่ กำหนดแผนคร่าวๆว่า แอสตราเซเนกา จะส่งมอบได้ ห้าจุดแปด ล้านโดสเดือนสิงหาคมนะครับเป็นตัวเลขเดิมนะครับ แต่กันยายนที่เคยเขียนเป็นตัวเลข เจ็ด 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 เดือนละ เจ็ด ล้านโดสนะครับก็ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น เจ็ดจุดสาม ล้านโดสแล้วก็ สิบ ล้าน สิบ ล้าน สิบ ล้านโดสนะครับตรงนี้มีผลสำคัญมากครับที่ทำให้ยอดรวมของวัคซีนต่อเดือนเนี่ยมีจำนวนที่มากขึ้นนะครับส่วนไฟเซอร์นะครับหาเพิ่มเติมเข้ามา จัดซื้อเพิ่มเติมเข้ามาอีกสิบล้านโดสจากเดิมที่เจรจาซื้อไว้ที่ยี่สิบก็จะมีการส่งมอบนะครับในเดือนกันยายนนะครับสองล้านโดสตุลาคมแปดล้านโดส พฤศจิกายนและธันวาเดือนละสิบล้านโดสนะครับ ในภาพตัวเลขนี้นะครับจะทำให้ยอดรวมนะครับยอดรวมวัคซีนที่มีแผนส่งมอบถึงปลายปีนะครับ มีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านโดสนี่คือรวมไปกับย้อนหลังที่ฉีดมาทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าหากว่ารวมกับวัคซีนซิโนฟาร์มและโมเดอร์นานะครับจะได้จำนวนรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านโดสนะครับก็เป็นจำนวนที่เยอะแล้วก็ในช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ยการฉีดวัคซีนแต่ละวันนะครับ เราก็จะมีปริมาณวัคซีนที่ให้ฉีดได้ในจำนวนที่มากๆและก็ต่อเนื่องนะครับและเข็มหนึ่งกับเข็มสองก็ไม่ห่างกันเกิน ไม่ห่างกันเกินประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็จะทำให้ความครอบคลุมของการฉีดวัคซีนเข็มสองก็จะเร็วขึ้นนะครับเข็มหนึ่งก็จะต่อเนื่องด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับต้องเรียนครับว่า ในเรื่องของผลิตภัณฑ์วัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องของความปลอดภัยความมีคุณภาพที่เน้นที่สุด แม้จะมีการผลิตอย่างมีมาตรฐานต่อล็อตต่อล็อตนะครับเมื่อส่งมอบถึงประเทศแต่ละประเทศก็จะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะมีการส่งมอบจากบริษัทก็มีการตรวจคุณภาพอย่างละเอียดเราก็เห็นข่าวนะครับถ้าหากว่ามีกระบวนการขั้นตอนที่มีข้อผิดพลาดแม้แต่เล็กน้อยนะครับถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ก็จำเป็นต้องทำลายทิ้งเพราะฉะนั้น ยอดในแผนนี้นะครับเราก็คาดหวังว่าจะไม่มีอะไรติดขัดนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงครับจำนวนวัคซีนก็ขึ้นกับการส่งมอบของบริษัทผู้ผลิตหากกระบวนการตรวจสอบคุณภาพ ยืนยันว่าตรงนั้นไม่ควรจะมีการส่งมอบก็อาจจะไม่ได้ตามนี้แต่อย่างไรก็ตามครับด้วยวิธีการผลิตด้วยมาตรฐานการผลิตต่างๆนะครับและกระบวนการส่งมอบเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าก็น่าจะได้มาตามกรอบที่รายงานในวันนี้ครับ คราวนี้เมื่อมีปริมาณวัคซีนอย่างนั้นแล้วนะครับท่านก็อาจจะถามว่าเอ๊ะแนวทางของการฉีดวัคซีนนะครับ จะไล่เรียงกันอย่างไรดีนะครับจะมีการกระจายวัคซีนอย่างไรนะครับต้องเรียนว่าหลักการของการกระจายวัคซีนเนี่ยเรามีคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญนะครับคณะกรรมการวิชาการที่ให้ความเห็น ย้ำถึงเรื่องกลุ่มเสี่ยงนะครับกลุ่มผู้ปฏิบัติหน้าที่ในระบบสาธารณสุขนะครับที่จะต้องทำให้ระบบการดูแลผู้ป่วยของเราเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็มีเรื่องของพื้นที่เสี่ยงนะครับที่จะต้อง ทุ่มเข้าไปเพื่อการควบคุมป้องกันโรคนะครับในภาพรวมเราจะเห็นนะครับว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับเป้าหมายการฉีดวัคซีนก็คือ จะทำให้ฉีดให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข็มที่หนึ่งนะครับในกลุ่ม หกสิบ ปีขึ้นไปกับ แปด กลุ่มประชากรก็คือ เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังและก็หญิงตั้งครรภ์นะครับเราเรียกย่อๆว่า หกศูนย์แปด อันนี้ใน สิบสอง จังหวัดผมเรียนแล้วนะครับเมื่อสักครู่ตัวเลขเราสำหรับผู้สูงอายุอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปด แล้วนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องของกลุ่มโรคเรื้อรังนะครับที่จะขยับตามมานะครับ แล้วก็ในเดือนกันยายนก็จะเพิ่มการฉีดเข็มที่หนึ่งนะครับให้ได้ครอบคลุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ หกสิบ ปีแล้วก็ กลุ่มโรคเรื้อรังและหญิงตั้งครรภ์นะครับทุกจังหวัดเห็นไหมครับมันมีการสเต็ปไปทีละขั้นทีละขั้น ส่วนเดือนตุลาคมนะครับก็จะเป็นการฉีดตามมาในเข็มที่สองครบสองเข็มนะครับในกลุ่มหกศูนย์แปด และในขณะที่กลุ่มอื่นๆนะครับก็มีการเริ่มฉีดเข็มที่หนึ่งต่อเนื่องนะครับให้ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข็มที่หนึ่งทั่วทั้งประเทศนะครับและเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นเดือนที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเข็มหนึ่งของประชาชนทั้งประเทศนะครับเราจะเห็นเป็น จุดหมุดหมายสำคัญว่าเราจะไปถึงตรงนั้นนะครับและจุดนั้นเองครับที่เราพิจารณาในเรื่องของการที่จะมีเข็มที่สามมากระตุ้นสำหรับในพื้นที่เสี่ยงนะครับหลายๆเสียงหลายๆคำถามก็อยากทราบความชัดเจนในตรงนี้เราก็วางเป็นแนวไว้ประมาณอย่างนี้นะครับส่วนเดือนธันวาคมนะครับก็จะเป็น เดือนที่ทุกพื้นที่ทั้งประเทศนะครับจะฉีดให้ได้ครอบคลุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับครบสองเข็มนะครับแล้วก็มีส่วนที่เติมเข็มสามไล่หลังมานะครับ อย่างไรก็ตามครับ มาตรการต่างๆไม่ใช่แค่วัคซีนอย่างเดียวนะครับจะเห็นว่าในรูปนี้ตารางขวามือสุดมีมาตรการที่จะต้อง มาตรการส่วนบุคคลมาตรการองค์กรที่จะประกอบต่างๆต้องไปด้วยกันนะครับ ก็จะมีคำถามอยู่เนืองๆครับว่าแล้วในเรื่องของ วัคซีนเนี่ยนะครับ อย่างวัคซีนเดลต้าเนี่ย ฉีดวัคซีนเนี่ยต้านได้หรือเปล่านะครับต้องขอเรียนว่าสายพันธุ์เดลต้ามีการระบาดรวดเร็วกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมอู่ฮั่นเนี่ยประมาณ สองจุดห้า เท่านะครับ แล้วก็ด้วยการระบาดที่รวดเร็วเนี่ย ประเทศที่เคยฉีดวัคซีนได้อย่างกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นวัคซีนชนิดใดก็ตามนะครับก็ ประสบปัญหาเจอการระบาดในระลอกที่เป็นสายพันธุ์เดลต้าขึ้นมาจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนวัคซีนอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะหยุดการแพร่เชื้อนะครับต้องอาศัยมาตรการด้านสาธารณสุขร่วมด้วยนะครับมาตรการบุคคลในเรื่องใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างและหลีกเลี่ยงพื้นที่แออัดเป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับ ครับอีกคำถามหนึ่งครับองค์การอนามัยโลกให้ฉีดวัคซีนแบบไข้ได้หรือไม่ บางท่านก็ได้ข่าวว่าเอ๊ะเหมือนมีคอมเมนต์จากหัวหน้าผู้เชี่ยวชาญขององค์การอนามัยโลกว่าไม่ให้ไปฉีดวัคซีนไข้ใช่หรือไม่นะครับต้องเรียนครับว่า ในช่วงนั้นนะครับเป็นการอธิบายในข่าวว่า ไม่แนะนำให้ประชาชนไปเลือกวัคซีนชนิดไข้เองนะครับแต่ว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยให้หน่วยงานสาธารณสุขของประเทศนะครับพิจารณาฉีดวัคซีนแบบไข้ได้นะครับซึ่งก็แปลว่าในระดับคณะทำงานคณะผู้เชี่ยวชาญก็จะมีข้อมูลทางวิชาการมาประกอบการพิจารณานะครับซึ่ง ในองค์การอนามัยโลกเองนี่ก็มีการพูดถึงสูตรที่เข็มที่หนึ่งเป็นแอสตรา เซเนกาหรือ viral vector แล้วก็ตามด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับแต่ไม่ได้ปิดกั้นนะครับที่ประเทศจะมีองค์ความรู้ที่จะ มีการฉีดวัคซีนแบบไข้ในรูปแบบที่ต่างออกไปซึ่งผลการศึกษาของประเทศไทยก็ชัดเจนนะครับว่า พอเรามี การศึกษาประสิทธิผลศึกษาการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับซีโนแวคต่อด้วยแอสตราเข็มสองห่างกันสามสัปดาห์เนี่ยภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้นะครับอยู่ในระดับเดียวกันกับการฉีดแอสตราสองเข็มที่ห่างกันประมาณสามเดือนนะครับเพราะฉะนั้นระดับสูงเดียวกันนะครับแต่ใช้เวลาสั้นกว่านะครับซึ่ง แอสตราสองเข็มนะครับในการระบาดของเดลต้าที่อังกฤษก็มีประสิทธิผลในการป้องกันการเสียชีวิตการป่วยหนักได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นที่มั่นอกมั่นใจนะครับนอกจากนี้เรายังพบครับในบุคลากรการแพทย์ที่เลือกที่จะกระตุ้นเข็มสามนะครับต่อด้วยแอสตราต่อจากซิโนแวคสองเข็มที่ฉีดไปเมื่อ ช่วงกุมภามีนาเมษานะครับอันนั้นภูมิคุ้มกันสูงมากๆครับถึงสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับก็เรียกว่าเป็นการกระตุ้นที่ดูแลบุคลากรด้านการแพทย์ของเรานะครับให้ต้านกับเชื้อสายพันธุ์เดลต้าได้นะครับ ครับในภาพรวมนะครับก็คงอยากจะขอเรียนครับว่าการทำงานนะครับการที่จะสู้กับเรื่องของโควิดนะครับเป็นการทำงานที่ใช้เวลายาวนานทุกประเทศนะครับมีช่วงเวลาที่สามารถควบคุมนะครับได้ดีแล้วก็มีช่วงเวลาที่จะเจอการระบาดในระลอกใดระลอกหนึ่งนะครับหลายประเทศทางยุโรปก็จะเจอการป่วยการติดเชื้อจำนวนมากเมื่อรอบปีที่แล้วนะครับแล้วก็มารอบนี้นะครับก็ยังมีการติดเชื้อเพิ่มสูงมากเพราะสายพันธุ์เดลต้านะครับแต่การเสียชีวิตก็สามารถลดลงนะน้อยกว่าเดิมมากๆนะครับเพราะว่าเรื่องเรื่องของการฉีดวัคซีนที่ครอบคลุมนั่นเองครับผมขอจบการรายงานในวันนี้เท่านี้ครับ
ครับขอบคุณครับจากข้อมูลนะครับจากอาจารย์เฉวตสรรนะครับได้บอกชัดเจนว่าการฉีดวัคซีนสองเข็มแรก เข็มที่หนึ่งเป็นซีโนแวคเข็มที่สองเป็นซีโนแวคแล้วตามด้วยเข็มที่สามนะครับที่เป็น booster dose โดยใช้ แอสตราเซเนกา ภูมิคุ้มกันสามารถเพิ่มขึ้นมาถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งค่อนข้างสูงนะครับมีคำถามครับว่าแล้วกรณีแบบนี้ประชาชนทั่วไปที่ได้รับซีโนแวคไปเรียบร้อยแล้วสองเข็ม เมื่อไหร่ครับถึงจะได้ฉีดกระตุ้นด้วยแอสตราเซเนกาหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ จะเริ่มเมื่อไหร่มีหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับและวัคซีนที่จะมาฉีดกระตุ้นเนี่ยที่บอกว่าอาจจะเป็นแอสตราเซเนกามีพอเพียง หรือไม่ครับวันนี้ครับขอถามอาจารย์เฉวตสรรในประเด็นนี้ครับ
ครับ ในเรื่องประเด็นเข็มที่สามสำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปนะครับต้องย้ำครับว่าในตอนนี้ที่เราพูดเข็มที่สามคือกลุ่มบุคลากรการแพทย์บุคลากรด่านหน้านะครับก็ สำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ย ก็จะมีกำหนดในเรื่องของแนวทางว่าประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยอาจจะได้เริ่มก่อนแต่จะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวดูในรายละเอียดเพิ่มเติมอีกก่อนนะครับว่าทางคณะผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ดูเรื่องของการบริหารจัดการปริมาณวัคซีนนะครับคงจะมีความชัดเจนออกมานะครับแล้วก็ประมาณธันวาคมเนี่ยเข็มสามก็คงจะกระจายไปทั่วๆทั้งประเทศนะครับผมแต่มีประเด็นผมขอแถมนิดนึงครับพอดีท่านอาจารย์เอกชัยได้พูดถึงว่า เข็มสามในประชาชนทั่วไป มีมีข่าวที่น่าเศร้าก็คือมีผู้ที่ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์แล้วก็ภายใน ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับภายในวันเดียวนะครับก็เสียชีวิตนะครับที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับต้องเรียนว่าในข่าวน่าจะมีความคลาดเคลื่อนที่บอกว่าเป็นเข็มสาม เพราะว่าการฉีดเป็นการฉีดใน บุคคลที่มีโรคเรื้อรังมีโรคประจำตัวนะครับแล้วก็มีน้ำหนักตัวมากนะครับมีความเสี่ยง ด้านสุขภาพอยู่นะครับก็น่าจะเป็นการฉีดไฟเซอร์เข็มที่หนึ่งนะครับแต่ก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียนะครับในรูปแบบของการทำงานสอบสวนรายละเอียดนะครับก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับว่า ข้อมูลสุขภาพข้อมูลใน การฉีดวัคซีนต่างๆมาประกอบกันทั้งหมดเพื่อจะหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็คณะผู้เชี่ยวชาญเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ก็จะหาข้อสรุปออกมาให้ชัดเจนนะครับว่ามีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่นะครับ
ครับขอบคุณครับตกลงก็คือวัคซีนเข็มที่สามที่ฉีดในขณะนี้ก็จะเน้นฉีดในบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขบุคลากรด่านหน้าแล้วก็อาจจะในกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่เผอิญฉีด ซิโนแวคไปสองเข็มมีความจำเป็นที่ต้องกระตุ้น
ใช่ครับ
สำหรับประชาชนทั่วไปก็คือช่วงปลายปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับช่วงปลายปีครับ
ช่วงปลายปี ครับ คำถามต่อไปครับ สตรีมีครรภ์นะครับหลายคนเนี่ยกังวลในเรื่องของความปลอดภัยของวัคซีนที่อาจจะมีผลต่อบุตรในครรภ์กรณีนี้ มีคำแนะนำไหมครับ
ครับในเรื่องของหญิงมีครรภ์นะครับขอให้มั่นใจครับเพราะว่าใน ในทางการศึกษาต่างๆเนี่ยนะครับมีการเก็บข้อมูลมานะครับแล้วก็เราแนะนำให้หญิงตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์สิบสองสัปดาห์ขึ้นไปนะครับแล้วก็วัคซีนทุกตัวที่องค์การอนามัยโลกรับรองเนี่ยครับสามารถที่จะฉีดได้นะครับไม่ต้องกังวลใจครับว่าจะเกิดผลข้างเคียงอันเนื่องจากวัคซีนนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับโดยอาจารย์เฉวตสรรว่าวัคซีนทุกตัวในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มซีโนแวคซีโนฟาร์มนะครับกลุ่ม viral vector นะครับที่เรียกว่าแอสตราเซเนกาหรือกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไฟเซอร์ที่มีแล้วหรือโมเดอร์นาเนี่ยทุกตัวปลอดภัยนะครับในสตรีมีครรภ์และอาการข้างเคียงไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปรวมถึงมีความปลอดภัยในลูกน้อยที่อยู่ในครรภ์ด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอรณรงค์นะครับให้สตรีมีครรภ์ทุกท่านที่สิบสองสัปดาห์ขึ้นไปเข้ามาร่วมรับฉีดวัคซีนที่คลินิกฝากครรภ์หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับในวันนี้หมดคำถามครับก็ขอให้อาจารย์เฉวตสรรครับทิ้งท้ายอะไรให้กับพี่น้องประชาชนสักหน่อยนะครับขอเชิญเลยครับ
ครับในช่วงที่เรากำลังจะมีการปรับเปลี่ยนมาตรการนะครับหนึ่งกันยายนนะครับที่ทำให้มีการเปิดกิจกรรมเปิดกิจการบางส่วนโดยที่ย้ำว่าพวกเราทุกคนยังต้องมีการ์ดสูงนะครับแล้วก็ด้วยความรู้ของเราที่ได้มีประสบการณ์นะครับต่อสู้ด้วยกันมาทุกส่วนนะครับเราเข้าใจในความเหนื่อยยากความลำบากนะครับ ด้านบุคลากรการแพทย์ก็ต้องดูแลผู้ป่วยจำนวนมากพี่น้องประชาชนก็ต้องมีความติดขัดในเรื่องที่ต้องให้ความร่วมมือกับมาตรการต่างๆการประกอบอาชีพก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นนะครับเราจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปด้วยกันขออดทนอีกสักหน่อยนะครับคำว่ากาดสูงหลายท่านก็คงชินแล้วครับในเรื่องของการที่จะดูแลตัวเองเราใช้คำว่า universal prevention นะครับในเรื่องของการป้องกันอย่างดีที่สุดตลอดเวลาหรือแบบว่าป้องกันแบบครอบจักรวาลนะครับต้องระวังเสมือนหนึ่งว่าใครๆที่มาใกล้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านที่สนิทกันดีหรือว่าอาจจะเป็นคน อื่นๆก็ตามเนี่ยให้นึกเสมือนว่าอาจจะมีการติดเชื้อที่อาจจะแพร่หาเราและรวมถึงอาจจะเริ่มมีการติดเชื้อที่ตัวเราแพร่หาคนอื่นได้เพราะฉะนั้นเราจะระมัดระวังในเรื่องของการสวมหน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือนะครับและมาตรการสำคัญครับในช่วงที่พอเราจะให้มีเปิดกิจกรรมเปิดกิจการต่างๆนะครับในเรื่องของสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับสถานที่ที่จะคนไปได้เนี่ยจะต้องมีการดูแลเรื่องความสะอาดดูแลเรื่องของอากาศถ่ายเทที่ดีคนไม่หนาแน่นนะครับต้องมีมาตรการประกอบตรงนั้นนะครับแล้วก็บุคลากรผู้ให้บริการนะครับก็ต้องปลอดภัยก็ต้องสะอาดนะครับในเรื่องของการตรวจสุขภาพนะครับไม่มีอาการเจ็บป่วยนะครับต่างๆนะครับแล้วก็ลูกค้าคนที่เข้าไปใช้บริการนะครับก็ต้องเป็นคนที่ แข็งแรงปลอดภัยไม่มีไม่มีโรคไม่มี ลักษณะของการติดเชื้อหรืออาการป่วยใดๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปด้วยกันพร้อมๆกับที่มาตรการวัคซีนเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มนะครับร่วมกับมาตรการที่พวกเราป้องกัน แบบครอบจักรวาลที่ว่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินครับจากกรมควบคุมโรคนายแพทย์เฉวตสรรนามวาทครับและในช่วงท้ายนี้ครับต้องย้ำกันอีกทีหนึ่งครับว่าวันที่หนึ่งกันยายนนี้จะเริ่มมาตรการผ่อนคลายล็อกดาวน์ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการผ่อนปลนผ่อนคลายมากขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับแต่ว่าจากจำนวนผู้ที่ติดเชื้อเรายังเห็นเป็นหลักหมื่นอยู่เพราะฉะนั้นยังไว้วางใจไม่ได้เพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขครับวันนี้เราจะมาลงรายละเอียดครับเล็กน้อยก่อนที่เราจะจากกันนะครับด้วยเรื่องของ Universal Prevention ที่พูดกันมาเยอะว่าแม้ว่าจะมีมาตรการผ่อนคลายแต่ว่าเรื่องของวิธีการป้องกันโควิดยังคงมาตรการขั้นสูงสุดนะครับมีอยู่ทั้งหมดสิบข้อด้วยกันครับข้อที่หนึ่งก็คือออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นครับไม่ควรไปในที่แออัดหรือมีจุดเสี่ยงเพราะการออกนอกบ้านทุกครั้งนะครับไปพบกับผู้คนอาจมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อเพิ่มขึ้น อันที่สองครับเว้นระยะห่างครับหากต้องสนทนาหรือใกล้ชิดกับผู้อื่นในระยะใกล้ๆนะครับเพราะผู้คู่สนทนาอาจจะมีเชื้อแฝงอยู่โดยที่เราไม่ทราบเพราะฉะนั้นการเว้นระยะห่างมีความสำคัญอันที่สามครับสวมหน้ากากอนามัยและถ้าจะให้ดีนะครับซ้อนทับอีกชั้นหนึ่งด้วยหน้ากากผ้าครับเมื่อออกนอกบ้านหรือถ้าหากว่าอยู่รวมกันในบ้านมากๆเกินสองคนขึ้นไปและในบ้านมีผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวด้วยอันนี้แนะนำเลยครับว่าควรจะสวมหน้ากากตลอดเวลาที่ ใกล้ชิดกับผู้สูงอายุนะครับอันที่สี่ครับล้างมือบ่อยๆครับก่อนรับประทานอาหารหลังใช้ห้องน้ำหรือหลังจับสิ่งของนะครับให้คิดว่าของทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา อาจจะมีเชื้อแฝงอยู่นะครับอันที่ห้าครับอย่าใช้มือสัมผัสใบหน้าตาจมูกปากหรือหน้ากากการเอามือไปจับอาจจะมีเชื้อไปติดอยู่ที่หน้ากากของเรา อันที่หกครับกลุ่มเสี่ยงเปราะบางโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัว สตรีมีครรภ์นะครับควรจะหลีกเลี่ยงออกนอกบ้านเว้นแต่ว่ามีความจำเป็น อันที่เจ็ดครับทำความสะอาดฆ่าเชื้อพื้นผิวที่สัมผัสบ่อยๆ แปดครับกินอาหารร้อนครับปรุงสุกใหม่แยกสำรับใช้ช้อนกลางส่วนตัว หากทุกท่านสั่งอาหารผ่าน Delivery นะครับโดย Rider อันนี้ก็สำคัญครับเมื่อรับอาหารแล้วต้องอุ่นร้อนนะครับ อย่างน้อยห้านาทีนะครับให้ร้อนอุณหภูมิอย่างน้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสอันที่เก้าครับแยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิดไม่ควรใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับคนอื่นและสุดท้ายครับ มีความเสี่ยงเช่น สัมผัสผู้ติดเชื้อถ้าเรามีผู้ที่ว่าติดเชื้อหรือเราไปเข้าใกล้คนเหล่านั้นนะครับและเราไม่มั่นใจแนะนำให้ตรวจ เอ ที เค เพื่อประเมินความเสี่ยงของตนเองว่าเราติดเชื้อแล้วหรือยังและทั้งหมดนี้ก็คือความปรารถนาดีของกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดสิบข้อครับ Universal Prevention วิธีการป้องกันโควิดขั้นสูงสุดนะครับและในช่วงท้ายครับขอเชิญชวนกลุ่มหกศูนย์แปดกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคและหญิงตั้งครรภ์สิบสองสัปดาห์ย้ำอีกครั้งครับเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อลดการป่วยรุนแรงและลดการเสียชีวิตขณะนี้จำนวนของผู้เสียชีวิตที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับยังสูงอยู่รวมไปจนถึงสตรีมีครรภ์ก็มีการเสียชีวิตวันละ หนึ่งถึงสอง คนทุกวันเลยนะครับการเสียชีวิตนี้ไม่ใช่แม่คนเดียวรวมไปจนถึงลูกน้อยด้วยเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านครับเข้ารับการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้วัคซีนมีพอเพียงครับโดยเฉพาะในกลุ่มหกศูนย์แปดหรือกลุ่มที่มีความเสี่ยงครับในวันนี้ขอขอบพระคุณครับล่ามภาษามือจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จากจังหวัดนนทบุรีสำหรับการสื่อสารผู้บกพร่องทางการได้ยินครับและในวันนี้ผมนายแพทย์เอกชัยครับโฆษกกรมอนามัยผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมสุขภาพขอลาพี่น้องประชาชนไปเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ